สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับ คลิปนี้พาเพื่อนๆมาเยี่ยมทีมงานโทรหนึ่งครับนี่ มาดูว่าขุดงานหลวงไปถึงไหนแล้ว โอ้จอนเดียจอดครับวันนี้ นี่ครับ จอนเดียจอนเดีย โอ้สิบล้อครับเทใกล้ๆตรงนี้เลย นี่ครับฮิตาชิ อู้ผมจะไปได้ไหมนี่ มันเหมือนว่าจะต่ำๆนะครับ รถอะ <laughs> ต่ำนี่ไม่ใช่อะไรต่ำนะครับรถนะครับต่ำนะครับ รถมันชนกองดินเนาะ อู้จัดเต็มกองครับ อู้พระเจ้า โอ้หม้อก๋วยเตี๋ยว รุ่นไหนนอนี่สิบล้อนี่ โอ้ฮีโน่ปีกนก จานโอครับ นี่ครับเรามาถึงแล้ว โอ้ใกล้จะเสร็จแล้วตัวนี่ น่าจะประมาณอีกสามวันนะครับ ใกล้แล้วใกล้แล้วโอ้อาจารย์อ๊อดเจ้าคือเก่งแท้ โอ้ได้ตัวเจ้าพายุมาช่วยนี่ งานออกเร็วมากครับ มาวันก่อนนู่นอยู่ข้างล่างนู่นนะครับ ชั้นสอง มาวันนี้นี่เก็บเกือบถึงฝั่งแล้วครับนี่ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันครับ นี่ครับถ้าเอาเจ้าพายุมาตั้งแต่วันแรกนี่น่าจะเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับตักไม่มีควันเลยครับนี่ สุดยอดนะครับ โอ้จัดเต็มครับ จานออส นี่ครับเต็มกล่องเลยครับเสมอจงอางนะครับนี่ ไป นี่ครับพระเอกเมืองช้างครับ น้องนนท์ครับ หรือว่าเจ้าม้าขาว เดี๋ยวเรามาดูครับว่าเจ้าม้าขาวนี่จะจัดเต็มกล่องไหม โอ้วันนี้เสียงพุกกี้เงียบครับ นี่ครับต้องโรยนะครับ ต้องโรยกันติดกระบะนะครับ เพราะว่าดินตัวนี้นี่เปียกติดกระบะครับ พูดถึงรถสองร้อยนี่เหมาะกับงานหลวงนะครับนี่ ถ้าร้อยของป๋าตุงมานี่โอ้ยไม่ได้กินครับไม่ได้กินแน่ แต่ถ้าไม่มีงานก็น่ามานะครับแต่ถ้ามีงานชาวบ้านก็เลือกทำงานชาวบ้านนะครับ ตอนแรกก็ว่าจะมานะครับ ตอนแรกไม่มีงานเนาะ แต่พอทำไปทำมางานมันงอกขึ้นมานะครับก็เลยโอ้ไม่ได้มา ก็เท่ากับโกหกเสียตินนะครับก็ต้องขอโทษเสียตินด้วยแล้วกันเนาะเพราะว่า เราไม่ได้ตั้งใจที่จะจะจะไม่มานะครับ พอดีช่วงนั้นเราไม่มีงานครับ ก็เลยมาดูว่าจะมาช่วยกันนี่แหละ แต่พองานมันงอกมันก็เลยมันก็เลยไม่ได้มาเนาะ แต่เสียตินนี่ตัดสินใจถูกแล้วครับที่เอาเจ้าพายุมาตักนะครับเพราะว่างานมันจะได้เร็วขึ้น วันนี้วิ่งกี่คันครับนี่ รู้สึกว่ารถดำจะหายนะครับ ต้องหมอความนะครับไม่ได้มาหรือเปล่า โอ้จัดเต็มครับ เต็มกล่องเต็มกล่อง คุณภาพและผลงานที่เหนือชั้นนะครับนี่จานออส ตกลงนี้บางฝุ่นหรือลากฝุ่นน้องนนท์นี่ <laughs> ไปตะลุมเลยครับ ไปแล้วครับเต็มกล่องครับแบบนี้เสร็จไวแน่ นี่ครับจานออสจะเตรียมดินแห้งไว้รอเลยครับ รู้สึกว่าอเล็กซ์จวดก็จะหายนะครับนี่ เห็นวิ่งอยู่สองคันนะครับอาจารย์โอกับน้องนนท์นะครับนี่อเล็กซ์จวดไปไหนครับอเล็กซ์จวด เดี๋ยวเราจะดูกันว่าเสร็จล็อกนี้นี่เสียตินจะเอาเพิ่มหรือเปล่านะครับ พรุ่งนี้ก็หมดสัญญาแล้วครับงานนี้ <laughs> นี่ครับ ถ้าไม่โรยดินแห้งนี่เหนื่อยครับเหนื่อยรถดำ ต้องลงแซะกระบะทุกเที่ยวนะครับนี่ถ้าไม่โรยดินแห้งครับ วิ่งไปวิ่งมาเหลืออยู่สองคันครับ พากันไปไหนหมดน้อนี่ เอฟ ซี ท่านใดพอจะทราบนะครับทำไมมันเหลือแค่สองคัน โอ้เต็มกล่องครับ เอายังไม่พออีกครับนี่ มีแถมครับอาจารย์อ๊อด เอาใส่ข้างหน้าเลยอีกตักหนึ่ง จัดไป โอ้แจ๋ว นี่ครับของแท้ครับ โอ้ถ้าเป็นของผมนี่ผมว่าหักหมดแน่ครับนี่ เพราะว่าดำผมจะไม่มาตรฐานนะครับ ดำนี่หลวมหมดแล้วครับของผม ตอนนี้กำลังหาเงินที่จะทำใหม่นะครับ สวัสดีครับนี่ครับทักทายอาจารย์โอ โอ้ นี่ครับถ้าใส่ขนาดนี้นี่ห้าคิวน่าจะไม่เหลือนะครับน่าจะไม่อยู่นะครับ น่าจะได้ประมาณหกคิวนู่นแหละ คิวละหกคิวหรือเปล่า นี่ครับต้องหาดินแห้งแล้วอาจารย์อ๊อด โอ้แดดร้อนมากครับ แดดร้อนแดดร้อน นี่ครับถ้าสี่คันนี้จะพอดีนะครับนี่ สี่คันนี้จะไม่ต้องรีบนะไม่ต้องเร่งนะครับนี่ไปเรื่อยๆเป็นรอบไปเลยครับ วนเป็นรอบเลย คันนี้นี่ถ้าทำสีสวยๆนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับนี่ คันเจ้าพายุนะครับ ไป <laughs> ทักทายครับทักทาย เจ้าม้าขาวครับ โอเคครับเดี๋ยวจะไปสอบถามอาจารย์อ๊อดนะครับว่า รถหายไปไหนหมดนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับสวัสดีครับ